กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ พบกับนายฮ้อยพาเที่ยวอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวจังหวัดนครพนมกัน ไปดูงานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลย Let's go ไป
ไปไหนจ้า ไปไหนจ้า
นครนายก
ฮะ
ไม่ใช่นครพนม
เอาคนน้อง
มั่ว
เมื่อวานจริงไปทำไม
ดูไหลเรือไฟ
ไหลเรือไฟ บ๊ายบาย หันยิ้มหน่อย
รู้
เออเอา
You know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put the shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. I what you know about rolling down in the deep?
ถึงแล้วนะครับลานกางเต็นท์ของเรา ค่ายเขาจะไงนะ
จอชร
ค่ายตชดยี่สิบสามนะฮะ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
ใช่ไหมอ่ะ
นู่นนั่นนะเต็นท์เต็มเลยนะ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
ลานใหญ่
สองสามหกเหรอใช่ไหม
สองสามหกนี่เลย ไอชื่อ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเราไปหาที่จอด แล้วก็ไปกางเต็นท์กันเลยนะครับ ลานกางเต็นท์ของเราในครั้งนี้นะครับ ก็คือที่ตชดสองสามหกนะครับ ซึ่งพี่เขาได้มาแจ้งว่าทางตชดสองสามหกเนี่ยได้ทำการเปิด ลานกางเต็นท์นี้เป็นปีแรกนะครับ เนื่องจาก สถานที่และ โรงแรมไม่เพียงพอต่อนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวกางเต็นท์เสร็จแล้วขอไปพักผ่อนแล้วก็ตัดไปที่ตอนคืนเลยนะครับ
ตอนนั้นพวก
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินจากค่ายตชด สองสามหกนะครับไปแม่น้ำโขง ระยะทางได้อยู่ประมาณหนึ่งกิโลเมตร และตอนนี้ฝนก็หยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา ไปชมกันเลย นี่นะครับบรรยากาศริมแม่น้ำโขงเราได้มาถึงแล้วเนี่ย คนเยอะมาก
อ๋อที่ที่ คุณลุงทหารบอกว่าเขาปล่อยเขาเปิดปีนี้อ่ะเอาที่ลอยไฟ
นี่นะครับเรือ รอจุดไฟ วันนี้มีเรือสิบสองลำนะครับ คนเยอะมากนะทุกคน
เมื่อไหร่ใกล้ถึงยัง ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไป ลานปู่กันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เขาก็กำลังจะ เริ่มจุดไฟกันแล้ว หาของกินกันดีกว่า คนเยอะมาก
พอยัง
ฮะ
พอยัง
กับข้าวพอแล้วมั้งหาน้ำกินนะ
ไม่เดี๋ยวตอนขากลับค่อยแวะซื้อเซเว่นแวะซื้ออะไรก็ได้
เออ เออ ของกินเยอะมากเลย
แต่ว่าคนเยอะมากเดินไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ก็คนก็ทยอยกลับกันแล้ว
มันมีร้านอันนี้ด้วยไม่ใช่เหรอปลาหมึกปลาหมึกเก่งลายพรางอ่ะ
ฮะ ลองดูอ่ะ
โอ้ยก็ค่ะไม่ควร
ตอนนี้เราได้อาหารครบแล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปดู เรือกันต่อ แล้วเราจะไปกินที่ไหน
ข้างล่างนั่นไง เอาน้ำเปล่าขวดนึง
กับข้าวของเรา อุ้ยนู่นนู่นลังการซ้อน เห็นตรงปากไหมดูตรงปาก เห็นปากไหม โอ้โห
และแล้วเรือลำสุดท้ายก็ได้ทำการโชว์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับลานกลางเต็นท์กันเลย Let's go ไป โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงที่วัดแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ไปก่อนนะครับ Let's go.